พระเอกคนหล่อที่แพทริก ปวริศพูดถึง เจอเบสคำสิงห์แบบนี้งอนมั้ย ล่าสุด พระเอกหนุ่มรูปหล่ออย่างหนุ่มทอยปฐมพงศ์ได้มาถ่ายคิวกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ในละครเรื่องนางฟ้ากรรมกร ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูเหนื่อยแต่สนุกอย่างมากจริงๆ โดยมีจังหวะที่สาวเบสดูสนิทและตัวติดกับพระเอกของเรื่องอย่างมากจริงๆ ซึ่งวันนี้สาวเบสก็ได้มาเป็นกรรมกรสาวแสนสวย โดยมีผู้บริหารหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มทอยปฐมพงศ์พระเอกของเรื่อง มาตรวจไซต์งานนั่นเองจึงทำให้สาวเบสและหนุ่มทอยได้อยู่ใกล้กันอย่างมาก ซึ่งงานนี้ก็ยังมีหนุ่มวงศกร และสาวข้าวทิพย์ธิดาดินมาร่วมในเฟรมนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้หนุ่มทอยก็ยังเซลฟี่กับสาวเบสและหนุ่มตั้มวราวุธเพื่อตอกย้ำว่าความสนิทของสาวเบสและหนุ่มทอยมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่างานนี้หนุ่มแพทริกจะได้เห็นหรือเปล่า เพราะมั่นใจว่าถ้าหนุ่มแพทริกเห็นอาจมีงอนอย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มแพทริกเองก็เคยบอกว่าสาวเบสก็มักจะได้อยู่กับพระเอกหนุ่มหล่อๆ ซึ่งทำให้หนุ่มแพทริกดูงอนและดูน้อยใจอย่างมากนั่นเองค่ะ ฉะนั้นสาวเบสทำให้หนุ่มแพทริกมั่นใจทีว่าพระเอกคนไหนจะหล่อมากขนาดไหนก็ไม่เปลี่ยนใจจากหนุ่มแพทริก ถ้าหนุ่มแพทริกได้มาจีบสาวเบสจริงๆนั่นเองค่ะ คนรักจริงอยู่นี่แล้วล่ะค่ะ ก็คือสาวเบสนั่นเอง อยากเป็นผู้โชคดีไหมคะ หนุ่มแพทริกรีบมาจีบสาวเบสให้ติดทีค่ะ เพราะแฟนคลับเองก็อยากดูความคลั่งรักของสาวเบสอีกครั้ง เวลาอยู่กับหนุ่มแพทริกจะเป็นยังไง ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ทอยปฐมพงษ์และแพทริก ปวริศ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ